ครับอันนี้ก็รถบดก็ได้มาถึงหน้างานแล้วนะครับ นวันก็เคลิงรอนะครับ อันนี้ก็รถบดย้ายมาถึง ช่วงเช้าครับ
สิงควันดำ
สิงควันดำมาแล้วครับ อยู่นี่อยู่อ่าบ้านหินแตกนะครับ ตำบลอะไรปะ ตำบล นางาม อำเภอมัญจาคีรีขอนแก่นนะครับ การถอดโซ่ครับปลดโซ่ เอาปลดยังไงเนาะบัดนี้ ว้าย หมุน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 
ทำอะไรกินอะไรร้านนี้ก็มีของขายนี่
ฮะ
ทำอะไรกินนะครับ
มีเมนูรอแล้วเดี๋ยวแป๊บเดียวแหละโคเล่โคเล่ ไปเด็ดกะเพรามาแล้วผัดปลากระป๋อง <laughs> ทอดไข่
ไปหาฝากของกับแม่แม่แถวนี้นะ
อันนี้ ทอดผักทะลุครับ
กลางเลย
รถเหยียบรถเหยียบ <laughs> เนาะ ดาบข้างเลย เออ เอ๊บ อ๋อ ปีนปีน น้ำท่วมแบตแล้ว <laughs> มันไม่มีรูออกไงเดี๋ยวต้องหารูมันจะมีทางระบายน้ำอยู่ ติดเครื่องแล้ว ดูควันครับควันไหลเลยครับ
เอาลงก่อน
<laughs>
แต่งไหม
อ่ะโอ้โนไม้เดี๋ยว ทำการเคลื่อนรถลงได้ครับ <laughs> ลงแบบนิ่มๆครับผม ทำการจัดทรงย้ายรถโดยป๋าหัดนะครับ อันนี้ก็รอแค่ขับไปหน้างานนะครับอีกประมาณสองร้อยเมตรครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมแล้วครับผม